I wanna broken hearted.
ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Heart Zipper วันนี้นะคะก็จะบอกว่าแพนสอบติดแล้วจ้า จากคลิปที่แล้วนะคะที่ไปสัมภาษณ์นะคะของมหาวิทยาลัยมหาสารคามใช่ไหม ก็คือแพนจะบอกว่าแพนติดแล้วจ้า ติดคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์นะคะ สาขาภาษาเพื่อการสร้างสรรค์สื่อนะคะ แพนนะติดรอบโครงการ portfolio นะคะรอบที่1โครงการเด็กดีมีที่เรียนนะคะ ก็วันนี้ก็อยากจะมาแชร์ประสบการณ์นะคะ ว่าตอนที่ไปสอบสัมภาษณ์เนี่ยเขาอาจารย์ถามอะไรบ้าง แล้วก็มีอะไรที่ยากง่ายบ้างอะไรเงี้ยจะบอกว่าแพนอะไม่ได้เตรียมตัวเลยนะ คือมันแบบมันไม่ดีนะทุกคน ทุกคนต้องมีการเตรียมตัวมาก่อนนะถูกต้องไหมทุกคนต้องเตรียมตัวก่อนนะคะ แต่ว่าแพนบอกเลยว่าแพนไม่ได้เตรียมตัวเลย ก็คือแบบแพนใช้ประสบการณ์ที่เคยไปสอบสัมภาษณ์ของปัญญาภิวัฒน์มาแล้วใช่ไหมแล้วก็มีความมั่นใจเพิ่มนิดนึง ก็คือเหมือนเราอ่ะเคยโดนสัมภาษณ์มาแล้วใช่ปะเราก็จะมีความมั่นใจเพิ่มขึ้น เรารู้ว่าอันไหนคือข้อผิดพลาดของเรา เราก็จะมาเพิ่มเติมอยู่ในรอบที่2ที่เราไปสัมภาษณ์ ก็คือรอบของมมส.กันนั่นเองนะคะ กว่าจะได้สัมภาษณ์อ่ะก็คือนานมาก คือแพนอ่ะได้คิวที่21ใช่ปะแล้วทั้งหมดอ่ะที่คนมาสัมภาษณ์อ่ะมี25คน ใช่ แล้วคือแบบเราก็คิดว่าเราคงจะสัมภาษณ์ไม่นานหรอกมั้ง เพราะว่าเดี๋ยวเห็นเพื่อนสาขาอื่นคณะอื่นอ่ะมีแบบสัมภาษณ์แบบคิวที่200ก็มีคิวที่100กว่าก็มีคิวที่แบบ60-70ก็มีเราคิวที่20กว่าเองอ่ะเราจะได้แบบรอแบบชั่วโมงเดียวละมั้งอะไรคือเราก็คิดแบบนั้นไงสรุปก็คือจ้าได้คิวแบบเกือบสุดท้ายจ้าแล้วคือแบบสัมภาษณ์อ่ะทีละคนทุกคน <laughs> สัมภาษณ์ทีละคนแบบข้าวเช้าก็ไม่ได้กินอะไรอย่างเงี้ยเราเห็นตอนแรกก็คิดว่าจะสัมภาษณ์แบบแป๊บเดียวไงไม่มี20กว่าคนอะไรอย่างเงี้ยน่าสัมภาษณ์แป๊บเดียวสรุปก็คือแบบจ้าไปแบบไป8 โมงได้สัมภาษณ์แบบเที่ยงกว่าอะไรอย่างเงี้ยก็คืออาจจะพูดเข้าไปพอเข้าไปในห้องเราก็สวัสดีอาจารย์ก่อนเลยใช่ไหมแล้วก็พอเข้าไปในห้องปุ๊บอาจารย์ก็เหมือนเขียนนั่นแบบคนก่อนหน้าอยู่อ่ะเราก็แบบนั่งรอเราก็ยืนรอใช่ไหมอาจารย์เลยบอกว่าเชิญนั่งครับโอเคเราก็นั่งพอเรานั่งไปปุ๊บอาจารย์ก็เหมือนให้เราอ่ะแนะนำชื่อจริงชื่อเล่นแล้วก็มาจากโรงเรียนไหนจังหวัดอะไรแล้วก็พ่อแม่ทำงานอะไรเราก็ตอบไปใช่ไหมว่าที่บ้านเราอ่ะแบบเหมือนขายข้าวแกงนะอะไรเงี้ยแล้วบอกว่าหรอเราขายมานานหรือยังเราก็บอกว่านานแล้วค่ะหรอเราได้ช่วยอะไรทำอะไรที่บ้านไหมในร้านข้าวแกงอะไรเนี่ยเราก็บอกว่าอ๋อมีช่วยแบบนิดหน่อยค่ะเช่นหั่นผักหั่นเนื้ออะไรอย่างเงี้ยเขาก็บอกว่าหรอแล้วไม่ขายกับข้าวเราไม่ได้ทำแบบพวกแกงพวกอะไรหรอแล้วบอกว่าก็ได้ทำบ้างนิดหน่อยค่ะอันง่ายๆแล้วก็บอกว่าหรอแล้วทำอะไรบ้างล่ะอะไรอย่างเงี้ยเราบอกว่าทำไข่พะโล้ค่ะหรอแล้วเล่าวิธีทำไข่พะโล้ให้ฟังหน่อยเราก็เล่าวิธีทำไข่พะโล้ให้อาจารย์มหาลัยฟังจ้าเราคิดว่ามันน่าจะเป็นแบบเหมือนคำถามแบบคลายเครียดเราหรอมั้งเพราะว่า เราก็ทุกคนก็ต่างตื่นเต้นเนาะเราก็ตื่นเต้นแต่ว่าเราก็พยายามเก็บอาการจริงๆเราพยายามเก็บอาการนะเราแบบเรานิ่งมากเลยแต่ว่าใจเราแบบตึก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 พอ เราเล่าวิธีการทำไข่พะโล้เสร็จใช่ไหมอาจารย์ก็บอกว่า ทำไมต้องเป็นสาขานี้ล่ะสาขาอื่นมีให้เลือกตั้งเยอะแยะเราก็เลยเล่าให้ฟังว่าตอนแรกอ่ะเราอ่ะอยากเรียนครูนะแต่ว่าเหมือนเราอ่ะได้ลองทำอะไรหลายๆอย่างเกี่ยวกับสื่อเราได้ลองทำ YouTube เราได้ลองทำเหมือนลงพื้นที่ สื่อข่าวอ่ะลงได้หาประสบการณ์ต่างๆด้านการเขียนได้ไปประกวดตอนแรกเรายังไม่มั่นใจว่าเราจะยังทำได้ไหมเรียนเกี่ยวกับอย่างนี้ได้ไหมเพราะว่าเรามันไม่เคยมีอยู่ในหัวเราเลยนะสาขาแบบนี้เรื่องสื่อเรื่องอะไรอย่างเงี้ย แล้วพอจนกระทั่งมีคุณครูท่านหนึ่งได้มาบอกว่าให้เราอ่ะลองทำหนังสั้นประกวดไหมเราก็เลยลองทำดูตอนแรกเราก็ไม่มั่นใจแต่ว่าพอเราไปแข่งอ่ะเราได้ รองชนะเลิศอันดับหนึ่งเราก็ได้แบบมีความมั่นใจมากขึ้นที่จะลอง เบนมาทางสายทางสื่อนี้ทางแบบสายแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยแล้วจนกระทั่งว่า มีรุ่นพี่คนนึงเราแบบไถเฟซไปใช่ไหมเราได้ไปเจอเฟซรุ่นพี่คนนึงพี่เขาก็เหมือนแบบเราเลยไปส่องพี่เขาก็แบบหน้าเฟซอะเขียนว่าศึกษาอยู่คณะมนุษยศาสตร์สาขาภาษาเพื่อการสร้างสรรค์สื่อของมมส.แล้วว่าเฮ้ยสาขาเนี้ยทำไมแบบ เฮ้ยเราไม่เคยได้ยินแบบไม่เคยได้ยินเลยไม่เคยได้ยินชื่อสาขานี้เลยเราก็เลยลองแบบลองทักไปถามพี่เขาดูพี่เขาก็แบบแนะนำดีมากทุกคนพี่เขาแนะนำดีมากดีมากจริงๆ เราก็เลยแบบโอเค เดี๋ยวไม่มันก็ใช่ในแบบที่เราแบบเราชอบนี่นาเราถนัดด้วยอะไรเงี้ยก็เลยเดี๋ยวโอเคประจวบเหมาะกับที่มีโครงการเด็กดีมีที่เรียนเนี่ยประกาศแบบประกาศรับสมัครพอดีเราก็เลยไปติดต่อที่ครูแนะแนวครูแนะแนวก็โอเค ก็ทำเรื่องให้พร้อมกับเพื่อนๆคนอื่นๆนะพอเราพูดจบใช่ไหมอาจารย์ก็เลยบอกว่าเฮ้ยเรามาถูกทางแล้วนะ แล้วกิจกรรมสาธารณประโยชน์ที่เราเคยทำเนี่ยมีอะไรบ้างที่เราแบบประทับใจแล้วก็เราทำแล้วเราได้อะไรเราก็เลยบอกว่าเราเป็นคนที่ชอบทำสิ่งอะไรใหม่ๆเราได้ลองไปที่อยู่ในชมรมอาสาพยาบาลของโรงเรียนเราแบบอยากลองที่จะทำแบบในหลายๆอย่างในโรงเรียนที่ชีวิตหนึ่งในชีวิตมัธยมครั้งหนึ่งได้มีก็คือได้เราก็เลยได้ลองเข้าในชมรมอาสาพยาบาลเราได้หัดจ่ายยาเราได้ หัดทำแผลได้ดูแลน้องๆได้ดูแลว่าคนป่วยเนี่ยแผลแบบนี้ควรจะที่จะทำแบบนี้แล้วก็ได้ไปเป็นลีดได้แบบ ได้ มีเปิดประสบการณ์คือชีวิตนี้เราไม่เคยเป็นลีดเลยแล้วก็ได้อยากลองที่จะเป็นลีดค่ะ อีกคำถามหนึ่งเลยนะก็คือถ้าเราเข้ามหาวิทยาลัยมาแล้วเนี่ยมีการเรียนแล้วก็กิจกรรมที่เยอะกว่ามัธยมมากขึ้นเนี่ยเยอะพอสมควรเรากลัวไหมเรากลัวไหมที่จะแบบ ได้เข้ามาอะไรอย่างเงี้ยเราบอกว่าเราไม่กลัวค่ะเพราะว่า แพนอะมีความเชื่อมั่นและตั้งใจนะคะว่าแพนสามารถเรียนได้เพราะว่าแพนมาถึงขนาดนี้แล้วแพนตั้งใจที่อยากที่จะเข้าในสาขานี้จริงๆมหาวิทยาลัยนี้จริงๆแพนมาถึงขนาดนี้แล้วหนูมีสิทธิ์ที่จะสอบสัมภาษณ์แล้วหนูไม่กลัวหรอกค่ะว่าหนูจะได้หรือไม่ได้เพราะว่าวันนี้หนูตั้งใจที่สุดแล้วค่ะ นี่ <laughs> แล้วก็บอกว่าแบบเราไม่เคยมาแบบมอนี้คนเดียวเลยนะอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็มาคำถามนึงเลยนะอันนี้คือคำถามสุดท้ายว่าแล้วถ้าติดเนี่ยจะเอาเลยไหมอาจารย์จะบอกว่าเราเลยบอกว่าเอาเลยค่ะ ใช่เราเลยบอกว่าเอาเลยค่ะ เขาเลยว่าโอเคงั้นยินดีต้อนรับสู่มมสนะครับแล้วก็แบบเราก็แบบตื่นเต้นมากทุกคนเราดีใจมากเราดีใจมากแบบเฮ้ยอาจารย์ทำไมพูดแบบนี้พูดอย่ามาพูดให้ความหวังเรานะอะไรอย่างเงี้ย แล้วทีนี้ก็เลยเรามีข้อสงสัยว่าแบบอยากรู้ข้อติชมของพอร์ตเราว่ามันมีแบบ ข้อบกพร่องตรงไหนบ้างอะไรอย่างเงี้ยอาจารย์ก็บอกว่าเนี่ยเราพอร์ตเรานะมี สีที่แบบว่า อ่านแล้วมันไม่ถนอมสายตามันอ่านได้ไม่นานแล้วก็เหมือนการจัดเรียงรูปภาพยังแบบยังเละเทะอยู่อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็โอเคค่ะขอบคุณค่ะอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ออกมาจากห้อง เราแบบเฮ้ยเราดีใจเราตื่นเต้นมากทุกคนพอเราก็เลยออกมานั่งรออยู่ที่หน้าคณะรอแม่มารับแล้วพอนั่งไปสักพักนึงเห็นเขาแบบถือกระเป๋าระยงระยางกันมาเอ้า เลยเพิ่งนึกได้ลืมกระเป๋าไว้หน้าห้องสัมภาษณ์จ้าได้ขึ้นไปตึกอีกครั้งหนึ่งอ่ะแล้วตึกแบบไม่มีคนแล้วอ่ะทุกคนไม่มีคนเลยอ่ะเราได้ขึ้นไปคนเดียวอ่ะแล้วคือเรากลัวมากแล้วก็แบบเห็นกระเป๋าเราอ่ะวางอยู่หน้าห้องนั้นคือแบบ ฉันลืม <laughs> โอเค อันนี้ก็เป็นประสบการณ์นะคะของแพนก็ไม่รู้ว่ามันจะแบบดีต่อคนอื่นขนาดไหนเนาะแต่ว่าอันนี้ก็คือ ของแพนเองแล้วก็เหมือนเพื่อนคนที่ไปสัมภาษณ์ด้วยกันน่ะนางบอกว่าเหมือนถามว่ารู้หรือเปล่าว่าสาขานี้เขาเรียนอะไรเขาจบมาเขาทำงานอะไรด้วย ก็เดี๋ยวลองรอดูเนาะถ้าใครที่สงสัยอะไรก็เดี๋ยวคอมเมนต์ถามกันได้นะคะเราไว้แล้วนะคะบ๊ายบาย
One, two, three, come on!